สวัสดีค่ะ วันนี้สาวก อีซูซุ Mu-X ทุกท่านมายลโฉมนะคะ กับ อีซูซุ โฉมใหม่รุ่น Minor Change สองพันยี่สิบสาม กับคอนเซปต์ที่ว่า The New Mu-X Be UNCHARTED หมุดหมายใหม่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ไม่มีสิ้นสุด อ่า ของเรามีจุดแตกต่างหรือว่าจุดเพิ่มเติมอะไรบ้างมาชมกันเลย ในส่วนของจุดแรกนะคะ นั่นก็คือล้อนะคะ ล้อของเราจะเปลี่ยนแม็กดีไซน์ใหม่เป็นแบบ หก ก้าน โฉบเฉี่ยวสวยงามยิ่งกว่าเดิมแบบนี้เลยค่ะ ขนาดยางยังคงซีรีส์เดิมนะคะคุณลูกค้า พร้อมกับบอดี้ที่เป็นเอกลักษณ์ความ Mu-X สวยงามงดงามแบบนี้ที่ อีซูซุ เฮียบหงวน มาชมภายในกันเลยนะคะ ภายในของเราเพิ่มจุดปุ่มกดฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto และ Apple CarPlay ได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ภายในยังคงกว้างขวาง โอ อาร์ นั่งสะดวกสบาย เจ็ด ที่นั่งได้เหมือนเดิมนะคะ เบาะของเราเป็นเบาะผ้าแบบระบายความร้อนได้ดี ปรับขนาดสูงต่ำเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ผู้โดยสารรองรับผู้โดยสารขนาดความสูงได้ทุกไซส์นะคะ ในส่วนของห้องโดยสารแถวที่สองและแถวที่สามนะคะ ก็กว้างขวาง โอ อาร์ นั่งสบาย แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ ตรงนี้มีไปถึงด้านหลังเลยนะคะคุณลูกค้า อ่า เรียบหรูดูดีขนาดนี้ ราคาของเราจะเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของรุ่น Active รุ่นเริ่มต้น เราจะมีให้คุณลูกค้าเลือกสรรอยู่ที่ สอง สี นั่นก็คือสีขาวมุก สีนี้เลย และสีเงินโบฮีเมียน หรือสีบรอนซ์เงินนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจหรือว่าอยากจะทดลองขับก็สามารถติดต่อเซลล์แมวน้อยได้เลยนะคะ อยู่ที่ อีซูซุ เฮียบหงวนมิลเลอร์ เจ้าเก่าเจ้าใหญ่ในอุดรธานีและโซนภาคอีสานนะคะ